กะสวัสดีครับผมพอกับผมคือเก่าครับบอมครับช่องอีสานสร้างตัวครับผมก็วันว่างๆครับผม มื้อนี้ก็จะมาเปิดไอ้ ไอ้แพ็คครับแพ็ค กะที่แน่ๆมีการ์ดเขียวแล้วก็ มี การ์ดเขียวแล้วก็บล็อกบาร์ บล็อกบาร์ไอ้ ไอ้แพ็คแพ็ค <laughs> จำบ่ได้กันบล็อกบาร์แล้วก็สิ ไอ้ ก็สิมีแบ็คแฮม ตามล่าแบ็คแฮมครับตามล่าแบ็คแฮมบล็อกบาร์แล้วก็การ์ดเขียววิซินุจูเนียร์ครับ กะแบ็คแฮมนี่ก็สิได้เปิดเป็นบางไอดีนะครับเพราะว่าเตะจุดโทษครับเตะจุดโทษกับบางไอดีก็ครบบางไอดีก็บ่ครบ แต่ว่าสำหรับไอดี ไอดีนี่ไอดีบล็อกบาร์กับเตะบ่ทันครบครับ ก็สิมาลุ้นการ์ดเขียวครับไอแต่ว่าบล็อกบาร์ก็สิ ก็คือสิผ่านไปก่อนเพราะว่าถ้ามาได้มากก็ดีครับแต่ว่าครับคือสิบ่ได้ใช้อะมีบล็อกบาร์ตัวนี้อยู่ครับ <coughs> ก็โอเคผมเดี๋ยวไปเบิ่ง ไอ้เที่ยวแรกแล้วผมว่าจะได้หยังมาเสริมทัพบ่ ไอ้สำหรับการ์ดเขียวผมก็ ต้องการ วิซินุสครับวิซินุสจูเนียร์จูเนียร์ แต่ว่าเอาไอ้นี่ก่อน <laughs> อยากได้บล็อกบาร์เอาบล็อกบาร์ก่อน อยากได้ทุกไอดีแล้วผมเอามาไว้เก็บไว้ครับ เก็บไว้เล่น ไว้เล่นหรือไว้เบิ่งก็ได้ อยากเอามาลองใส่ ไอ้เอาลองใส่เบิ่งว่ามันดีบ่ดีก็ แต่ก็คือสิบ่ได้เอาเป็นตัวหลักเพราะผมมีตัวหลักอยู่แต่สิเอามาลองใส่เบิ่ง เอามาลองใส่เบิ่ง เบิ่งเลยครับผม ไป เรียบร้อย บล็อกบาร์ ขาวจุนพูน แต่ว่าได้ยากนะครับเพราะว่าเพราะว่าแพ็ค แพ็คมันบ่ลดนะครับแพ็คมันอยู่ห้าสิบตัวกับห้าสิบตัวคือเก่ามันบ่ได้ลดไอ้นั้นลง เปิดมานี่บ่แม่นสามเทื่อแล้วบ่ แม้แต่การไฮไลท์ผมก็บ่ทันได้เดะไอ้สำหรับแพ็คนี่แพ็คบล็อกบาร์นี่ มาเบิ่งการ์ดเขียวกันเลยครับผมการ์ดเขียว ก็ที่ หายหน้าหายตาไปก็บ่ได้ลงคลิปที่ใดว่าจะลงคลิปแต่วันพฤหัสวันมันอัปเดตแหละครับ ก็บ่บ่ว่างบ่ว่างบ่ว่างคลิปอีเวนต์บ่ว่างอิหยังแต่ว่าอิหยังทองผมก็เก็บเบิดแล้วเดะ ทองก็อิหยังเก็บเบิดแล้ว ก็ ก็เฮ็ดงานแหน่ก็ผมก็สิไป เอ่อรับจ็อบรับหยังแหน่ก็เลยบ่ทันว่างนะครับ ก็บ่ทันว่าง ก็เพิ่งได้มาลงนี่แหละครับ <laughs> ก็มาเบิ่งกันเลยผมการ์ดเขียวการ์ดเขียววิซินุสจูเนียร์ จูเนียร์ ไป ขอวิซินุสสเปน ขอสเปนก่อน สเปนเอาลงตัวจริงเลยอ๋ออีหยังเนาะอีพ่อเอ้ยแต่บ่ว่าไว้เก็บอีเวนต์นี่ขายถิ่มบ่ได้นี่ <laughs> โอเคผมเดี๋ยวไปเบิ่งไอดีต่อไปเลยครับผม กะไอดีนี่กะไอดีโยนครับแล้วผมกะเฮแน่กะวิษณุคือเก่าครับ วิษณุจูเนียร์ คนเชียงคนเชียง วิษณุวิษณุ ก็มีเดี๋ยว บอกบาบ่ บอกบาก็อยากได้นะเพราะว่าไอดีนี่ผมว่ามีบอกบาอยู่ครับ เฉพาะไอดีนี่บ่ทันมีอยู่ ไป ขอให้ไล่กันก็ได้เท่าเว้ยแพ็คนี้บ่ทันได้ ถ้าเปิดมาแพ็คนี้บ่ทันเคยได้ให้ไล่แล้วก็ เดี๋ยวจะไปถามหาบอกบาเถอะเว้ยแต่ให้ไล่ก็ยังบ่ได้อยู่ ที่มึงไปถามหาตัวอื่นเถอะเว้ย เปอร์เซ็นต์ที่ได้ซ้ำก็มีครับเปอร์เซ็นต์ที่ได้ได้ บอกบาซ้ำก็มีเปอร์เซ็นต์ที่บ่ได้เลยก็มีเพราะว่ามันแพ็คมันบ่ลดครับมันบ่ได้ ตัวนักเตะมันบ่ได้ลดครับในแพ็ค อันนี้ก็ สีคือเก่าครับ ขอวิซินุจูเนียร์ก่อน ไป วิซินุ จูเนียร์ ขอสเปนกัน กะไอดีนี่กับบ่ทันได้ เตะจุดโทษแลบจุดโทษกับบ่ทันได้นั่นอยู่ครับ ฮึ เรียบร้อยครับผมได้มาครับไอดีเงินดี วิซินุจูเนียร์ กะที่ว่าผมอยากได้ก็จังนึงกะ ค่าพลังมันบ่ลดนะครับไอ้ไอ้สำหรับไอ้มันบ่มีบูสเตอร์มันบ่ได้เกี่ยวกับฟอร์มมา ฟอร์ม A ซ่อม B ซ่อม C จังซี้ ถ้าฟอร์มซุมนั้นมัน มีบูสเตอร์หนึ่งร้อยสามก็จริงแต่ว่ามันลดลงครับลดลงแล้วค่าพลังข้างในมันก็ลดนำนะมันบ่ได้ลดแต่สกิลข้างนอกนะมันลดฮอดค่าพลังข้างใน ผมก็เลยอยากได้แบบเป็นตัวจั่งซี้ดีกว่าถามว่ามีบูสเตอร์ก็ดีบ่ก็ดีสำหรับฟอร์มที่ดีนะถ้าฟอร์มบ่ดีก็คือแบบ ข้างนอกอะ overall ข้างนอกก็ลดแต่ว่าค่าพลังก็ยังลดอีกนะมันลดลดสองต่ออะผมว่า อิหยังบัดนี้ ติวเตอร์หยังอีกนี่ เสียละ ชินุดกูไปใช่ละ จูเนียร์เอ้ยจูเนียร์ โอ้ยฟิลเตอร์ผิดเอาใหม่กันครับ <laughs> นี่ไง กระดาษสีได้ใส่อยู่ครับเก็บไปก่อนเก็บไปก่อน เอาแท่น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  แท่นไปดีปะ เอาแท่นเอาตีหัวไปก่อน หนึ่งร้อยหนึ่ง สวยๆครับผม ก็โอเคผมเดี๋ยวเบิ่งไม่ดีต่อไปเลยครับผมไม่ดีต่อไป ก็โอเคผมนี่เป็นไอดีไก่ทองผมนะครับไอดี ไก่ทองผมเก็บทองนะครับไอดี กับผมมีโตยังหลายครับเป็น อันนี้ก็เป็นหน่อยแต่เก็บอีวงอีเวนต์นี่ซื้อครับ โตกับบ่บ่มียังเลย <laughs> มีอยู่พอพอได้ใส่ <laughs> พอได้เก็บอีวงอีเวนต์นะครับ อันนี้ผมก็ แล็บสามอันนี้เตะจุดโทษแล็บสามผมก็พลาดแล้วนะครับอันนี้สำหรับไอดีนี่ พลาดอยู่สองหรือสามไอดีอ่ะที่ผมก็บ่แน่ใจนะ อันนี้ก็เป็นไอดีทองผม เออนี่ครับพลาดแล้วครับไอดีนี่ กะมาเบิ่งกันเลยครับผม อันดับแรกก็คอย เป็นบอกบาร์กันครับ ได้ยากกว่าหมู่ตัวนี้ นี่บอกบาร์ก็ได้ขอบอกบาร์ก็ได้ ไป เลเซอร์ หืม ไม่ตาให้อะไรกับบ่ได้ ไม่ตาให้อะไรกับ บ่ได้โอ้ย อันนี้ก็ถือว่า สำหรับแพ็คนี้นะผมมาแล้วก็แต่ดวงเพราะว่า ในแพ็คมันเขาเปิดไปมันบ่ลดนะมันยังห้าสิบห้าสิบคือเก่าอยู่ แต่แต่ดวงนะผมว่าคนสิได้นี่ ตัวนี้ก็ ขอวีซีนุนคือเก่าครับวีซีนุนจูเนียร์ ไป หลักๆก็ขอ สเปนครับสเปนมาดริด สเปนเสื้อขาวๆมาดริดสเปนเสื้อขาวๆมาดริดโอ้ยเสื้อขาวแต่ว่าบ่เป็นมาดริด <laughs> อืมนึกว่าสีดาว น่าจะได้ใส่มั้งตัวนี้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน น่าจะได้ใส่บ่ถึงบ่ก็บ่ได้ใส่ละ เก็บไปได้ครับ ก็มาเบิ่งไฮไลท์เลยครับผมไฮไลท์สำหรับแพ็คนี้นะผมอยากได้นะอยากได้มาใส่ก่อนก็ แบ็คแฮมครับ เดวิดแบ็คแฮม ก็ได้กันทุกคนแต่ว่าผมอยากได้มาใส่ก่อน ครับพาเปิด เปิดพลาดบอลแม่งโคตรโคตรโหดนะ สำหรับอันนี้นะแต่ว่าสิเสียอย่างเดียวอายุหลายสปีดสปีดอยากหน่อยครับสปีดอยากหน่อย ตัวนี้อัพได้ก็ประมาณร้อยหนึ่งครับถ้าอยากร้อยสองขอเงื่อนไขมันหลายครับมันต้องมีใส่โค้ด โค้ดแล้วก็ booster ต่างหากมันก็ มันยากครับเอาแค่ร้อยหนึ่งก็พอแล้วแต่ว่าขอให้ได้ก่อนเถอะตอนนี้ ไป เดบิตเดบิตอืมเปลี่ยนสีป่ะเนาะ ขอมาลองนะแบ็คแฮม ของอาร์เซนอลก็ได้ อาร์เซนอลก็ได้ โอ้ ให้ไร ได้เปิดฟรีตั้งเถื่อโอ้ยเอามาเอาซาลาหัวโหลน โมเมดซาลา ก็โอเคผมเดี๋ยวไปเบิ่งไอดีต่อไปเลยครับผมก็มีสมบังแน่อยู่ได้มีสินุชอยู่ครับเด็มาลองใส่อยู่ อ่า <coughs> ไอดีไก่ทองของเราครับ ก็เป็นไอดีที่สองหลักไอดีไก่ทอง ก็สิประมาณนี้ครับผม ผู้ลงคนก็สิว่าสร้างไว้ให้นั่ง <laughs> ไอดีไก่ทอง อันนี้สำหรับผมนะผมสร้างไว้ถ้าเพื่อ เขาอยากเล่นโตที่ว่าเขา สมมุติว่ามีเมสซี่ร้อยร้อยแปดร้อยเก้าจั่งซี้ เขาอยากได้คือเขาอยากได้มาเล่นจั่งซี้อยากลองเบิ่งเขาก็เอา ไอ ดี นี้สามารถเปิดได้นะครับ เพราะว่าเราบ่มีงบที่ว่าเอาเงินไปเติมทองแล้วมาเปิดจั่งซี้ ก็เป็น สายฟรีพร้อมล่ะครับ บัดนี้สายฟรีสายฟรีพร้อมอยากลองเบิ่งจั่งซี้นะ ก็มาเบิ่งเทื่อแรกเลยผมขอ บอกบาก่อนเนาะ บ่มีสูตรมีสีดอก ไป บ่ทันได้จัก ไอ ดี อยู่ไหม เกินไปดอกหัวหน้า กดไปเลยล่ะผมว่า บ่มีผู้มีพีเลยเว้ย อันนี้ก็สิเก็บไปเลยครับกับมีโตพาพลังโหดๆกับจัง เอาไปเปิด ตัวอยากเล่นตัวเราอยากเล่นจั่งซี้เมสซี่ร้อยสิบจั่งซี้เนาะ <laughs> เฮ็ดจั่งใดเทื่อมีเมสซี่ร้อยสิบมาก็เทื่อได้เปิดเอาไปเปิดใส่เล่น ไอ้อันนี้ก็ ขอแบ็คแฮมคือเก่าครับ ในแบ็คแฮม แบ็คแฮมคือเก่าอยากลองมาใส่ขอมาใส่ก่อนได้บ่ ไป ผุผุมา อืม ขอเปลี่ยนสีก่อน สีแหล่ๆขอสีแหล่ๆมา ทองทองเปลี่ยนสี โอ้สองไอดี วิธีนั่นได้ใส่ให้เนาะ มือประตู ก็น่าจะดีนะมือประตูตัวนี้ มากัดเขียวต่อเลยครับผม ขอวิชินุชจูเนียร์ วิชินุชวิชินุช บ่ได้อีปีกับ ตำนานกับ แพ็กเขียวกันนะไป สมหวัง จักไอดี สมหวังแล้วไอดีนึง <laughs> ได้วิษณุอยู่ ยังได้เพิ่มอีกนะ โอ้ยเหลืองมาแต่ไกลเลยโอ้แดง เอซีมิลานบ่ มีกุตเตอร์อยู่กะเออดีนิดนึง เบิ่งไอดีสุดท้ายเลยครับผมไอดีสุดท้ายแล้ว กไอดีสุดท้ายแล้วผมไอดีไกแมทซี่ครับผม กะเป็นไอดีร้านล่ะแต่ว่าก็เอามานับรวมกัน <laughs> เปิดรวมเป็นกันโหลด ไอดีนี่ก็ ก็เดี๋ยวผู้ทุกคนถามว่าท่อเก็บท่อแม่นก็คือเก่าแล้วครับเก็บไว้ถ้า แมสซี่ ไอ้บิ๊กไทม์แมสซี่หมดแล้วครับบิ๊กไทม์หรือบอกกับลุงพินิเก้มากครับผมจะสิใส่เก็บไว้ไปก่อนครับถ้าตัวโหดๆท็อปๆจังสิเปิดครับ ช่วงแรกๆมันเปิดมากอะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถ้า <coughs> กลางๆภาคสิมีตัวท็อปมาดอก หรือบอกกับสิถ้าเดี๋ยวเดียวปีใหม่ ปีใหม่สิมาฉลองปีใหม่เปิดแมงเพิ่งหายดี <laughs> ผมว่าเปิดทุกไอดีหายดีเลยนะฉลองปีใหม่ การเคี้ยวเลยผม เออก็ดีนะผมมาเดี๋ยว เอา เก็บไว้ปีใหม่เนี่ยทีเดียว หายดีทีใดจะท่องมาสั่งฉลองแบบหายดีได้เปิดบ่ฮู้ว่าตัวได้สิมา ผมมาแบบบุ่มทีเดียวหายดีแบบนี้ อืมก็ โอ้แอบผิดหวังเนี่ยครับ จะได้มาแค่ดีเดียวครับได้พิซินุจูเนียร์ ได้หนึ่งไอดี นอกนั้นก็บ่ปานใด พวกกระยอดกระยอย ก็คือสิบ่ได้ใส่ทองนะครับเก็บไปเรื่อยๆนะครับ ก็สิมีให้เปิดพี่เปิดให้เบิ่งนะครับรอบต่อไปพุ่นล่ะ มีตัวมักๆตัวโหดๆกันครับ ตอนนี้ก็อย่าเพิ่งไปหานำ อย่าไปเพิ่งไปหานำอีพวกอีโปงอีปีกไปนะครับอีอีปีกกัน ก็มีตัวใหม่มันสิมีมาเรื่อยแหละครับพวก ก็สิหรือบ่สิท่าพวกบอกบาพุ่นล่ะครับบอกบาตัวที่ว่าผมมักนะ บอกบาหรือบ่ก็บิ๊กไทม์แมสซี่ลุงพินิเก้ ก็พู้นล่ะครับประมาณพู้นนะ ก็ น่าจะได้ใส่ทองอยู่ ก็ช่วงนี้เก็บไปก่อนครับอย่าเพิ่งไปเห่อนำมันใหม่ๆมันของใหม่มันก็สิมาก็เห่อแหน่แต่ว่าถ้าเรามักอีหลีก็บ่เป็นหยังครับบ่ได้ว่ากันก็จัดเลยครับ แต่ว่าถ้าเราบ่ทันมักแค่ค่าพลังมันสูงซื่อๆบนตัวที่ว่าได้โดนใจเราก็อย่าเพิ่งไปใช้ปานใดครับใช้ทองเก็บไว้ก่อนครับผม ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอะไรครับก็แอบผิดหวังแหน่นิดนึงก็ได้แค่มา ไอ ดี เดียวครับ ได้ ไอ ดี เดียวกับบ่แม่น Epic อิหยังนะครับก็ได้แค่ วิซิจูเนียร์ อีก ก็ได้ ได้เปิดแบ็คแฮม ได้เปิดแค่สอง ไอ ดี อีกสาม ไอ ดี ก็สิได้เปิดประมาณมื้ออื่นนะครับ บ่มื้ออื่นก็วันอังคาร บ่มื้ออื่นก็วันอังคารก็คือสิบ่ได้แค่คลิปดอกครับก็คือสิได้เปิดไปเลยล่ะ ก็เดี๋ยวจะมาอีกทีหนึงครับผม ก็เทื่อมันว่างถ้าว่างก็ได้เฮ็ดบ่ยากก็บ่ได้เฮ็ดครับ <coughs> ก็โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับผม ก็ฝากนี่นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับเป็นกำลังใจให้ผมครับผม ก็ไปแล้วครับผมก็บ่ค่อยมานปานใด <laughs> รอบนี้บ่ค่อยมานปานใด